ย้อนเส้นทางคู่จิ้น เคน แอน ห้า ละครดังที่ตราตรึงใจก่อนฟินอีกครั้ง ซุปตาร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จุดสตาร์ทเคมีคู่ขวัญเคน แอน คือละครแรงเงา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เรื่องนี้ตราตรึงใจคนดูมากๆ ทั้งแอนและเคนต่างได้รับคำชื่นชมในเรื่องฝีมือการแสดงขั้นเทพ โดยเฉพาะสาวแอนทองประสมที่ต้องเล่นเป็นฝาแฝดมุตนิน มุตตา แต่ก็ทำออกมาดี แยกคาแรคเตอร์ได้ชัดเจน โดนใจคนดูสุดๆ ต่อไปเป็นละครอุ้มรัก พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เรื่องนี้มีกระแสปังขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าทุกบ้านต้องเปิดดู เพราะด้วยพล็อตเรื่องที่แปลกใหม่ มีแง่มุมทันสมัยกว่าละครอื่นในยุคนั้น ทำให้ออร่าเคมีเคนแอนยิ่งพุ่งเต็มจอมากกว่าเดิม จนใครๆก็หลงรักพระนางคู่นี้ ส่งผลให้ทั้งคู่ได้มีงานผลละครด้วยกันต่อ สวรรค์เบี่ยง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรื่องนี้กระแสดังเปรี้ยงปร้าง เรตติ้งพุ่งกระฉูด เพลงประกอบละครก็ฮิตติดหูบางคนถึงขั้นติดใจจนกลับไปย้อนดูหลายรอบ เรื่องนี้ทั้งแอนทองประสมและเคนธีรเดชได้ฟาดฟันฝีปากปะทะอารมณ์ปมดราม่าใส่กันอย่างดุเดือดเข้มข้นมาก และพอถึงคิวเล่นฉากฟินๆ ทั้งคู่ก็แสดงดีจนทุกคนพากันจิ้นขั้นสุดไปเลย ความดังเป็นพลุแตกของคู่แอนเคนยังคงขยายเข้าไปสู่ในใจแฟนๆ มากขึ้น เมื่อทั้งคู่ได้เล่นละครเรื่องสูตรเสน่หา พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เรื่องนี้ก็คว้าเรตติ้งสูงยืนหนึ่งไปเช่นกัน ส่วนกระแสละครก็ดังเวอร์ คนดูต่างชื่นชมในฝีมือการแสดงของสาวแอนทองประสม ที่เล่นแนวคอมเมดี้เป็นตัวแสบสุดในเรื่องได้น่ารักน่าเอ็นดูไม่เบื่อ ส่วนหนุ่มเคนธีรเดชก็กลายเป็นเชฟหล่อที่ต้องบอกต่อ จึงเป็นที่มาของกระแสที่ทุกคนเรียกเคนธีรเดชว่าครูกุ๊ก เพราะอยากพูดตามที่สาวแอนทองประสมเรียกเขาในเรื่อง ปิดท้ายที่ละคร สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรัก พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เรื่องนี้เปิดมาเคนแอนก็เล่นเป็นสามีภรรยากันเลย ถือได้ว่าตอบสนองความจิ้นให้เหล่าแฟนๆได้อย่างดี
บอกเลยว่าละครทั้ง ห้า เรื่องที่กล่าวมาต่างก็เป็นผลงานที่มีคุณภาพดีและมีกระแสปังเวอร์ของพระนาง เคนธีรเดชและแอนทองประสม งานนี้ใครที่กำลังคิดถึงเคมีลงตัวของเคนแอนและอยากเห็นดารานักแสดงมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงรวมตัวกัน ต้องรอชมละครเรื่องใหม่ซุปตาร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เร็วๆนี้ได้รับชม